สำหรับวันนี้ก็ให้โปรโมชั่นนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อเงินผ่อนลดไปเลย สามหมื่น บาทนะครับผมแล้วก็มีขับฟรีอีก เก้าสิบ วัน และฟรีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อีก สิบสอง เดือนด้วยนะครับผมแล้วก็มีพวกการฉุกเฉินอะไรคือแถมให้ปกติอยู่แล้วนะครับคุณลูกค้าซื้อสดก็จบราคานี้ได้เลยนะครับ
Audio Jungle.
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับมาพบกับฟุก KRsmartCar นะครับผมวันนี้ก็มีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับเป็น Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย นะครับผมปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลยนะครับผมคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ตัว วี นะครับผมเรามาเปิดราคาที่ สี่แสนกับ เก้าพัน บาทนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันที่ด้านหน้า ด้านหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับผมมีไฟตัดหมอกให้แล้วเรียบร้อย อ่า โอเคครับเดี๋ยวเราก็มาชมกันที่เครื่องยนต์กันก่อนสำหรับวันนี้นะครับ อ่าตากล้องถ่ายก็ระวังรถด้วยนะครับผมรถยนต์เข้าออกนะครับ อ่าโอเค มาดูกัน เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเดิมๆนะครับผมเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับอ่าดูเครื่องใกล้ๆได้เลยนะครับผมว่าสวยงามหรือเปล่านะครับ
อ่านะครับ เครื่องนี้คือใสๆเลย
ใช่แล้วครับผม
นะครับ อันนี้ลงน้ำยาหรือยังครับ
ยังไม่ได้ลงน้ำยา
โหนี่ยังไม่ได้ลงน้ำยานะ
นะครับผม นี่ขนาดยังไม่ได้ลงน้ำยานะเดี๋ยวรอลงน้ำยาวันรับรถดีกว่านะครับ อ่ะแล้วก็ในเรื่องของแผ่นกันความร้อนนะครับก็ยังอยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งาน
อ่าไม่ยุ่ย
ยังไม่ยุ่ยไม่ขาดนะครับ
อ่านะครับ
อ่ะโอเคมาดูที่ด้านข้างกันต่อนะครับเราจะมากันแบบรวบรัดเดี๋ยวมันจะยืดยาวคุณลูกค้าอาจจะเบื่ออ่ะล้อแม็กนะครับผมเป็นล้อแม็กเดิมนาวาร่านะครับ อ่ะยางบิดโตนดอกหนาๆเลยแต่ว่าเส้นเส้นแดงๆนี้ยังอยู่เลยนะครับแต่ว่ายางมันเป็นปียี่สิบไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนยาง
ไหน
ยางใหม่ค้างปีหรือเปล่านะครับ
อ่าน่าจะเป็นยางในสต็อกของเรา
อ่าใช่แล้ว
นะครับ
อ่ามาดูด้านข้างกันต่อนะครับรุ่นนี้นะครับผมก็จะเป็นไฟเลี้ยวมุมกระจกนะครับเป็นกระจกโครเมียมติดตั้ง คิ้วกันศาสตร์ให้แล้วแล้วก็ตรงมือเปิดนะครับผมจะมีปุ่มเปิดล็อกปิดล็อกในตัวนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นปุ่มสตาร์ท
อ่ะเป็นพุชสตาร์ทนั่นเอง
อ่ะโอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวให้พามาแวะดูด้านนี้นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าแผ่นเพจจะอยู่ทางด้านนี้
นะครับ
นะครับ อ่ะโอเคครับผมอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วยนะครับรุ่นนี้ก็แคปเปิดนะครับผมจะมีแคปเปิด
อ่ะนะครับ ก็ จะต้องลงลึกนิดนึง
นาวาร่าจะอยู่ลึกนิดนึงนะครับ
นะครับอันนี้จะอยู่ลึกๆเลย
อ่าถ้าเป็นรุ่นอื่นก็จะตื้นหน่อย
เตือนหน่อยโดยเฉพาะ
นะครับ
ดีแม็ก อะไรอย่างเงี้ย
อ่านี่แม่กันตื้น อ่ะโอเคมาดูโครงสร้างด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังด้านท้าย สีก็คือบางๆเลยนะครับช่วงล่างดีไม่มีสนิม อ่าล้อแม็กยางเหมือนกันนะครับผมชุดปีเดียวกันนะครับ อ่าโอเคครับผมพอ
โอ้ท่อยังใสๆอยู่เลย
อ่ายังเงาเงาใสๆปิ๊งๆอยู่เลยนะครับ อ่ะมาดูกันที่ด้านท้ายนะครับด้านท้ายเราก็มีการแถมอันนี้แถมให้เลยนะครับแถมกันชนท้ายอ่าของเราคือสั่งยี่ห้อนี้มานะครับก็จะได้เป็นอันนี้เป็นรุ่น V นะครับผมมีกล้องถอยหลัง เรียบร้อยนะครับแล้วก็พร้อมทั้งกรอบป้ายทะเบียนกันน้ำ อ่าแถมให้ไปเลยนะครับ ไปไปกันต่อนะครับ อ่าสีก็ยังบางๆอยู่นะครับผมคอยังปุ้งปังปุ้งปังอยู่นะครับส่วนเรื่องโครงสร้างกระบะอะไรพวกนี้นะครับผมก็ยังอยู่ดีอ่าพวกเม็ดอาร์คอะไรต่างๆนะครับยังอยู่ดีเหมือนเดิม อ่าด้านนี้ก็มีนะ ปุ่มปลดล็อกปิดล็อกนะครับมีให้สองด้านเลย เอออ่าให้น้องฟิล์มพาดูฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ขึ้นไปฝั่งนู้นแล้วกัน
อ่ะลืมบอกไปว่า รถของค่ายนิสสันเนี่ยนาวาร่าเนี่ยคือเขามี แอร์หลังให้ด้วยนะ
อ่ามีแอร์หลังให้เลยเรียบร้อย
ใช่ อ่ะ นะครับ
มาเดี๋ยวนี้ลบก่อน
เบาะนี้เป็นอะไรครับพี่ฟุกเขาเรียกเบาะอะไรนะ
เป็นผ้ากำมะหยี่ นะครับถ้าผ้ากำมะหยี่ถ้าเรามองในกล้องอะมันเหมือนมันเปื้อนนะครับเพราะว่าถ้าเราลูดลูดไปฝั่งหนึ่งมันจะสีหนึ่งอ่าแล้วพอเราลูดอ่าขึ้นมาเนี่ยมันก็จะอีกสีหนึ่ง
นะครับ อ่ะจริงๆแต่จริงๆคือมันเป็น
นะครับ
character ของเขา
ใช่ครับผมเป็นผ้ากำมะหยี่ก็คือจะมี character แบบนี้นะครับ อ่าส่วนคันนี้นะครับผมกุญแจก็จะมีเป็นดอกรีโมทแบบนี้หนึ่งดอกนะครับนิสสันไม่ว่าจะเป็นเก๋งกระบะถ้าเป็นปุ่มสตาร์ทเนี่ยเขาจะให้กุญแจมาเหมือนกันนะครับ
ระวังไปวางผิดแล้วหยิบกลับ อะไรแบบ วางผิดอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยลองนะครับ
อ่า ใช่ครับผมทั้งนิสสันนาวาร่าหรือว่าจะเป็นเก๋งนิสสันอเมร่านิสสันมาร์ชอะไรพวกนี้นะครับผมถ้าเป็นปุ่มสตาร์ทอะเหมือนกันหมดเลย
นะครับ
นะครับ
เหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นแล้ว
อ่าก็คือหยิบผิดคัน
หยิบผิดกัน
นะครับแต่ว่ารีโมทเหมือนกัน
ใช่
เท่านั้นเอง อ่ะเดี๋ยวข้ามมาดูเลขไมล์กันสักนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวถอยหลบก่อน เลขไมล์นะครับผมอยู่ที่หนึ่งแสน หนึ่งแสนเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันกิโลนะครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันกิโลนะครับแล้วก็พวงมาลัยก็จะมีเป็นระบบ multifunction เกี่ยวกับเรื่อง จอ
จอเครื่องเล่นแล้วก็จอตรงไมค์
นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็น
อ่ะ
อ่าอันนี้เป็นเกี่ยวกับพวก cruise control นะครับผมอ่าเป็นระบบควบคุมความเร็ว นะครับ
นะครับ
อ่าเดี๋ยวให้มาดูจอเครื่องเล่นกันสักหน่อยนะครับผมอันนี้จอเราเราปิดเอาไว้นะครับแล้วก็มีเป็นกล้อง นะครับผมใส่เกียร์ถอยก็จะมีกล้องติดแบบนี้นะครับกล้องก็ชัดพอสมควร
อ่ะ นะครับก็เอ่อเครื่องเล่นตัวนี้ต่อบลูทูธได้นะ
ต่อได้ต่อได้นะครับแต่ถ้านาวาร่ามันจะต่อยากนิดนึงนะครับแต่ถ้าลูกค้าไม่เข้าใจวันที่มารับรถเดี๋ยวให้น้องฟิล์มทำให้นะครับเพราะว่ารถ
ใช่ครับ อ่าเดี๋ยวผม
รถทุกคันให้น้องฟิล์ม test ให้หมด
test หมดเลยครับต้อง
อ่าเรื่องเรื่องบลูทูธ
ต้องผ่านมือผมนะครับ
อ่าเรื่องบลูทูธต้องให้น้องฟิล์มเป็นคน test นะครับเพราะว่าส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยได้มีเวลามาเล่นเท่าไหร่เราก็เลยต้องให้ทาง
อ่า
graphic design มาเป็นคนเล่นแทน นะครับ
นะครับ
อ่ะโอเคก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองอ่าเดี๋ยวแพนดูคอนโซลด้านหน้าก่อน อ่าเดี๋ยวแพนดูคอนโซลด้านหน้าก่อนนะครับ
อ่านี่มีแอร์แบ็กด้วยนะ
มีแอร์แบ็กให้คู่หน้านะครับผมมีแอร์แบ็กให้คู่หน้า
นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นที่วางพระ
จะตั้งพระหรือว่าอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าเขาทำเป็นหลุมอวกาศมาแล้ว
อ่า <laughs> นี่ตรงนี้ก็มีเอ่ออะไรนะ
ช่องชาร์จไฟ
ช่องชาร์จไฟ
อ่า
ครับ
อ่ะ
สวย
สวยนะครับผม
อ่าเดี๋ยวดูฝ้าเพดานต่อ
อ่ะลองดูกันนะครับดูอ่ามีไฟ
อ่าฝ้าเพดานก็อยู่ในสภาพที่ดีนะ
ใช่ครับผมแต่ว่าไฟเนี่ยมันจะเป็นไฟ แอล อี ดี ดวงเล็กๆนะครับแต่ว่ากลางคืนอะสว่างนะครับสว่างพอสมควรเลยแหละนะครับผม
อ่า
อ่ะคันนี้นะครับราคามาแล้วคิดว่าเมื่อตอน ต้นคลิปจะพูดราคาผิดพอดีลืมดูสกบ อ่ะราคาตามที่แจ้งเลยนะครับผมราคา สี่แสนเก้าพัน บาท นะครับราคาเพียง สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับซื้อสดจบได้ราคานี้เลยนะครับผมหรือถ้าซื้อเงินผ่อนนะครับเรามีโปรโมชั่นตอนนี้ไม่รู้ว่าคลิปจะ on air เมื่อไหร่นะครับผมแต่ว่าน่าจะ เอ่อ อีกไม่นานเท่าไหร่โปรโมชั่นลด สามหมื่น ก็จะหมดลงไปแล้วนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ให้โปรโมชั่นนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อเงินผ่อนลดไปเลย สามหมื่น บาทนะครับผมแล้วก็มีขับฟรีอีกเก้าสิบวันและฟรีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อีกสิบสองเดือนด้วยนะครับผมแล้วก็มีพวกการฉุกเฉินอะไรคือแถมให้ปกติอยู่แล้วนะครับคุณลูกค้าซื้อสดก็จบราคานี้ได้เลยนะครับผม ก็มีให้นะครับ อ่ะก็ ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ เอ็น พี สามร้อย สองจุดห้า วี นะครับผมปี สองพันสิบเจ็ด ราคา สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้หรือสำหรับท่านที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันให้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปจะมีรถอะไรมาให้ชมกันหรือว่ามีอะไรมาจัดโปรโมชั่นให้ติดตามไว้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Audio Jungle.